โอเค สวัสดีครับ ผมพาลายนะครับ จากช่อง EMU_Professor นะครับ เนื่องมาจากช่วงนี้นะ ผมเริ่มสังเกตตัวเองขึ้นมาว่า ผมนี่กินแล้วก็มานั่งเล่นเกมนะ แล้วก็หลับง่วงนอนทุกทีเลยนะ คือเล่นได้แป๊บเดียวก็จะหลับแล้วนะครับ ก็เลยมานั่งสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรกันนะ ทำไมเรากินแล้วมันถึงหลับนะก็ได้ไปถามดูศึกษาจากเว็บต่างๆนะ แล้วก็ได้คำตอบมาประมาณนี้เลยนะครับ ว่าเวลาที่เรากินอิ่มเนี่ยเราก็ไปเปิดเกมนั่งเล่นได้สักแป๊บนึงเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะเริ่มง่วงขึ้นมาละ บางทีก็เผลอหลับเลยนะ นี่อย่าว่าแต่เล่นเกมเลยนะ เป็นทำงานนะ ถ้าเป็นทำงานแบบออฟฟิศนะที่ต้องมานั่งนั่งทำอ่าหน้าคอมนะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะอาการเนี้ยนะอ่าน่าสนใจนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอ่ามองว่าคนที่หลับเนาะในเวลางานหรือคนที่เล่นเกมเนี่ยแล้วก็ยังหลับเนี่ยแปลว่าเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งที่โฟกัสนะ แต่พอผมไปศึกษาดูเนี่ยอืมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นการที่เราไม่ได้สนุกกับสิ่งนั้นพอหรือว่าไม่ได้ตั้งใจทำในสิ่งนั้นพอปรากฏว่ามันไม่ใช่นะ มันมีเรื่องที่สามารถอธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะก็จริงๆแล้วเราต้องมาเข้าใจก่อนนะว่าทำไมเราถึงง่วงนะง่วงหลังอาหารมันเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดย่อยอาหารนะหลังมื้ออาหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะหนักไปที่แป้งเนาะหรือไม่ก็ไขมันเนาะระบบเลือดในร่างกายนะครับมันจะพุ่งไปที่ระบบย่อยอาหารจัดการกับสิ่งที่เรากินไปเนาะส่งผลทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองน้อยลงนะครับพอเลี้ยงสมองน้อยลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอืมก็เกิดการง่วงนั่นเองเกิดการเบลอทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะซึ่งตัวการหลักของมันเนี่ยก็คืออินซูลินนะครับแล้วก็พวกฮอร์โมนกลุ่มเซโรโทนินนะครับเมลาโทนินเนาะผมอ่านชื่อถูกนะแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นหลังจากมื้ออาหารเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะร่างกายมันจะเปิดโหมดผ่อนคลายนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ง่วงนะครับประเภทอาหารเนี่ยมันก็มีผลนะครับลองสังเกตไหมว่าเวลาที่เรากินพวกข้าวเหนียวเนี่ยทำไมมันง่วงนะครับกินพวกข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยมันง่วงกระเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าเป็นพวกของทอดมันๆเนาะมันจะง่วงง่ายนะครับไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวที่กระตุ้นนะครับการหลั่งอินซูลินมากขึ้นนะครับมันทำให้ร่างกายเนี่ย drop พลังงานนะหลังจากที่อ่ากินมันไปแล้วเนาะมันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเรียกไอ้พวกเนี้ยมาใช้งานเนาะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมนะครับมันเกี่ยวกับเกมเพราะว่าบางเกมเกมบางประเภทเนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกนะเช่นเกมพวกแนวกระตุ้นสมองนะแต่เกมบางประเภทเนี่ยมันกล่อมให้เราหลับนะครับซึ่งเกมที่มันแบบต้องเร็วๆไวๆแล้วก็กระตุ้นปฏิกิริยาร่างกายเรากับตัวเกมเนาะ interact ก็เช่นพวกเกม เอฟ พี เอส เนาะเกม MOBA ที่จะต้องมาจดใจจ่อเนาะเกม fighting ต่างๆนะแต่ก็ไม่เสมอไปเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ที่มันแน่นอนเลยเนี่ยก็คือพวกเกมที่เป็นเนื้อเรื่องเนาะเกมภาพนุ่มๆเสียงดนตรีเปียโนคลออย่างเช่น Clair Obscur อ่า Expedition สามสิบสาม เกมล่าสุดนี่ก็ทำให้ผมหลับเหมือนกันนะคือเล่นยังไงก็หลับนะจะบอกว่าเกมพวก อาร์ พี จี พวกเนี้ยนะมันค่อนข้างจะเป็นเกมที่จัดอยู่ในหมวดหมู่เกมอ่ากล่อมให้หลับนะเกมฟาร์มต่างๆนะไอ้พวกฟาร์มตัวดีเลยเวลาที่ต้องทำอะไรซ้ำๆเนาะมันทำให้เราอ่าหลับได้นะครับถ้าร่างกายเรามันกำลังเพลียอยู่นะครับ สรุปเลยผมสรุปเลยก็คือมันมันต้องอ่าเป็นอะไรที่มันทำซ้ำๆหรือว่ามันไปเรื่อยๆนะพวกเนี้ยกระตุ้นให้เราหลับทั้งนั้นนะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเกมเลยอย่าว่าแต่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะผมเคยเล่น พับ จี Mobile ตอนที่ผมติดอยู่เมื่อหลายปีก่อนนะแล้วก็กินอิ่มมาเนาะพอกินอิ่มมาปุ๊บเท่านั้นแหละมานั่งเล่นนั่งเล่นในสักแป๊บมันง่วงง่วงจะหลับนะหรือว่าเกมมันๆมีอะไรอีกอะผมต่อให้เป็นเกมอย่างเอ่อ Delta Force เนี่ยก็ง่วงได้เหมือนกันนะสำหรับผมอะหรือว่า Doom เนี่ยตัวง่วงเลย Doom ถึงมันจะมันแค่ไหนนะแต่ว่าสุดท้ายก็ทำผมไม่เอาผมไม่อยู่เหมือนกันนะจะ Doom จะโหดแค่ไหนนะก็แพ้แพ้ราเมงนะครับแพ้ราเมงแพ้ข้าวหน้าแกงกะหรี่นะครับเอาไม่อยู่นะพวก Doom พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีเกมอีกเกมที่ตอนนั้นแบบเล่นแล้วง่วงง่วงง่ายมากคือบรรยากาศอ่ะคือหลายคนนะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสะใจเกมเนี้ยวางจอยไม่ลงแต่สำหรับผมนี่ เล่นแล้วง่วงจัดเลยก็คือ Warhammer นะครับ Space Marine ทู นะเกมเนี้ย อืมมันมันจริงนะแต่ว่าบรรยากาศมันเขาเรียกอะไร soundtrack sound ปืนมันปิ้วปิ้วปิ้วมันอุลหม่านแล้วมัน เอ เอส เอ็ม อาร์ ผมแบบถ้ากินมาสดสดร้อนๆนะกินมาแบบอ่าพวกข้าวพวกอะไรพวกเนี้ยนะหลับนะเอาไม่อยู่นะเกมแบบเนี้ยแล้วก็เรื่องการนั่งเล่นอ่ะมันมีผลเหมือนกันนะถ้าเราได้นั่งเก้าอี้ดีๆนะอากาศเย็นนิดนึงเนาะพวกนี้ก็ส่งผลให้เราง่วงหรือแม้แต่อากาศร้อนบางทีเหงื่อเราแตกเนาะเหงื่อแตกบางทีก็ทำให้เราง่วงได้เหมือนกันนะเพราะพวกเนี้ยมันจะไปลดพลังงานเราเข้าไปอีกนะเพื่อที่ให้ร่างกายมันผ่อนคลายแล้วบอกว่าให้สมองมันผ่อนคลายนะครับแล้วก็มันก็จะได้หลับเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เจอบ่อยนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะแก้อาการง่วงเนี่ยทำยังไงนะส่วนใหญ่เนาะหลายๆเจ้าเขาจะบอกว่าให้ไปกินน้ำนะครับซึ่งผมก็ลองดูแล้วมันมันก็ได้นะส่วนหนึ่งนะเวลาที่ผมขับรถเนาะแล้วเกิดอาการง่วงเนี่ยน้ำเปล่าน้ำอะไรพวกนี้จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เราตื่นแต่มันก็ไม่เสมอไปนะคือร่างกายถ้ามันขาดน้ำเนี่ยมันก็ทำให้เราง่วงง่ายนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ลุกนั่งเบาๆนะลุกเดินบ้างนะครับหลังการทานอาหาร สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยให้ระบบย่อยอาหารมันทำงานนะไม่ให้เลือดมันกระจุกตัวอยู่ที่ท้องนะคือไอ้จะอ้วนไม่อ้วนเนี่ยพวกเนี้ยก็มีผลเหมือนกันนะถ้าคุณกินเสร็จแล้วคุณก็นอนเลยนะเรียบร้อยเลยนะ <laughs> จบเลยแล้วก็เลือกเวลาเล่นเกมบ้างก็ดีเหมือนกันนะเขาบอกมานะครับก็น่าสนใจเหมือนกันอันนี้ยังไม่เคยลองนะก็คืออ่าถ้าเล่นกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปหาอะไรทำบ้างสักประมาณสามสิบนาทีเนาะแล้วค่อยเริ่มการทำงานก็เหมือนกันก็ควรจะกินให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปเริ่มงานต้องมีเวลาพักให้ร่างกายพักบ้างเนาะอ่าการฟังเพลงก็มีผลเนาะฟังเพลงมันๆฟังเพลงเร็วๆก็อาจจะช่วยกระตุ้นได้แต่ผมคิดว่าไม่เท่าไหร่พวกนี้มันเหมือนกับเกมที่เป็นเกมมันๆอย่างตัวอย่างที่ผมบอกเนาะแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่คือถ้าร่างกายมันใช้พลังงานไปกับการย่อยอาหารมากแล้วเนาะสมองมันก็ต้องล้าเป็นธรรมดานะแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะคือการงีบไปเลยนะครับ การงีบเนี่ยดีที่สุดแล้วก็งีบสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะอ่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยแล้วก็ตื่นมามันจะสดชื่นกว่าเนาะบางคนเนี่ยไม่เป็นนะบางคนที่เป็นน้องๆหนูๆเนี่ยไม่ค่อยจะเกิดอาการนี้ขึ้นเนาะอ่าส่วนใหญ่อาการเนี่ยจะเป็นกับคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะก็จะประมาณสักอายุอ่าวัยรุ่นถึงสามสิบต้นๆเนี่ยมันก็ยังพอจะได้อยู่แต่ถ้าเลยนั้นไปนะเรื่องการเผาผลาญเนี่ยมันจะช้าลงนะครับอ่าคนที่อายุตั้งแต่วัยรุ่นถึงสามสิบต้นๆเนี่ยระบบเผาผลาญเนี่ยมันยังพอโอเคอยู่นะแต่บางคนเนี่ยยี่สิบห้าก็เริ่มไปแล้วนะถ้านั่งทำงานพวกออฟฟิศนานๆนะครับมีโอกาส มีโอกาสสูงนะที่ระบบเผาผลาญเนี่ยมันจะเริ่มเสียเนาะเวลาคนที่เริ่มเข้าวัยทำงานแล้วเนี่ยระบบเผาผลาญยิ่งเสียเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็เรื่องพวกนี้นะสำหรับคนที่เป็นเด็กมันก็สามารถเผาผลาญได้เร็วกว่าร่างกายจัดอาหารไวกว่าแต่พอที่แน่ๆเลยก็คือคนที่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยระบบการย่อยของเขานะครับจะช้าลงช้าลงแบบช้าลงมากนะมันต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นทำให้มันง่วงง่ายนะครับเวลาที่ต้องเจออาหารมื้อใหญ่ๆบางทีก็อาจจะต้องลดจำนวนอาหารลงบ้างนะครับให้มันพอดีกับร่างกายเนาะแล้วก็ลดพวกแป้งพวกน้ำมันเนาะพวกนี้ผมก็พยายามอยู่นะผมพยายามจะไม่กินข้าวลืมนะครับผมพยายามจะลดข้าวนะครับเวลาที่กินข้าวเนี่ยเวลามื้อไหนที่เป็นข้าวนะผมก็จะไม่เน้นข้าวนะครับยกเว้นไปกินร้านอาหารเนาะที่เราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้บ้างมากเท่าไหร่นะผมก็จะเลือกกินนะครับกินพวกกับเยอะๆเนาะแล้วก็พวกข้าวเนี่ยให้น้อยลงคือเน้นพวกอาหารที่เป็นอาหารจริงๆอ่ะไม่ใช่ข้าวไม่ใช่แป้งนะพวกนี้ก็จะช่วยได้บ้างนะสำหรับการย่อยอาหารเนาะเพราะผมเคยเป็นนะเคยเป็นตอนช่วงทำงานนะโดยเฉพาะช่วงทำงานก็คือกินข้าวเที่ยงเนาะกินเสร็จแล้วก็ง่วงก็ก็พยายามไม่หลับนะคือคือลองไม่หลับแล้วนะมันไม่หายนะครับอาการนี้ก็คืออาการกรดไหลย้อนนะครับกรดไหลย้อนเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะทรมานมากเลยนะครับมันจะเหมือนมีก้างมาติดคอนะอาการแบบเนี้ยนะแล้วมันก็จะตึงแถวนี้นะครับตึงแถวช่วงท้องเนาะพอเริ่มเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเริ่มรู้ได้เลยว่าน้ำหนักตัวเองก็เริ่มเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะตอนนั้นเลยเริ่มสังเกตแล้วว่าต้องลดน้ำหนักแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้แล้วนะครับถ้าเราจะกินแล้วก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆแบบนี้อันตรายเนาะแล้วก็งานที่ผมเคยทำมาที่ออฟฟิศเก่าทำมาตลอดเกือบสิบปีนะก็คืองานที่ต้องนั่งหน้าคอมตลอดเนาะมันก็นั่นแหละสะสมมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผมเริ่มคิดได้แล้วก็เริ่มลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักบ้างออกกำลังกายเยอะขึ้นก็ช่วยได้แต่ก็อาการที่ว่ากินแล้วยังง่วงก็ยังเป็นอยู่บ้างนะครับแต่ก็จะเลือกที่จะเดินบ่อยๆกินน้ำบ่อยๆเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะครับตรงนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอาการกรดไหลย้อนของผมเนี่ยหายไปเป็นปีแล้วแล้วก็ไม่เคยกลับมาเล่นงานผมอีกเลยนะอาการเนี้ยกรดไหลย้อนเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเป็นกันหรือเปล่านะก็ลองลองไปดูได้นะลองหาวิธีดูนะครับว่าเราจะลดกรดไหลย้อนได้ยังไงเพราะผมไม่ใช่หมอนะแล้วก็บางทีนะครับบางทีแต่ละคนร่างกายแต่ละคนเนี่ยปรับตัวไม่เหมือนกันนะครับต้องมีวิธีปรับแตกต่างกันเนาะบางคนจะหักดิบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องอ่าลอง ปรึกษาผู้ช่ำชองดูเนาะตรงนี้นะแต่ก็การที่เราออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยก็ช่วยได้นะครับช่วยลดพวกนี้ได้เนาะแล้วก็อาจจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้นใช้พลังงานเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นก็อาจจะเกี่ยวด้วยนะครับแล้วก็ไออินซูลินเซโรโทนินนะครับเมลาโทนินมันคืออะไรนะอันนี้ผมไปหาสรุปมานะผิดถูกอย่าว่ากันนะครับผมไม่ใช่หมอเนาะก็อินซูลินนะครับมันเป็นฮอร์โมนที่มันหลั่งมาจากตับอ่อนนะครับหน้าที่หลักของเขาเนี่ยคือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับไม่ให้มันสูงเกินไปเนาะเมื่อเรากินอาหารโดยเฉพาะพวกแป้งพวกน้ำตาลเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งอินซูลินนะครับเพื่อพาน้ำตาลเนี่ยไปเก็บไว้นะครับไปเก็บไว้ปัญหาก็คือถ้ามันหลั่งมากเกินไปหรือเร็วเกินไปเนี่ยก็จะเกิดอาการพลังงานตกฮวบนะครับทำให้เรารู้สึกง่วงนอนเบลอแล้วก็เพลียนะครับเซโรโทนินเนี่ยมันจะเป็นฮอร์โมนแห่งความสงบแล้วก็อารมณ์ดีนะครับไอฮอร์โมนตัวเนี้ยเซโรโทนินนะครับเมื่ออินซูลินมันหลั่งมากนะครับมันจะไปช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมองให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับเราสังเกตดูเวลาที่เราหิวแล้วเราก็จะหงุดหงิดนะครับแต่เวลาที่เรา อิ่มมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกสงบขึ้นอารมณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะอันนี้น่าจะเป็นกันทุกคนไหมเอ่ยแต่ส่วนตัวผมเป็นนะผมเป็นคนที่โมโหหิวนะเวลาที่หิวเราจะใจร้ายมากเลยนะแต่ถ้าเวลาที่กินอิ่มมาเมื่อไหร่ก็จะอารมณ์ดีขึ้นนะตรงนี้ก็มีส่วนนะครับแล้วก็เมลาโทนินนะครับคือฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมนาฬิกาชีวิตนะครับหรือก็วงจรการหลับตื่นนั่นเองนะครับเซโรโทนินเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันจะแปลงเป็นเมลาโทนินนะครับโดยอัตโนมัติในบางช่วงเนาะโดยเฉพาะหลังกินอิ่มแล้วก็บรรยากาศเงียบๆนะครับเงียบๆเนี่ยพอเรากินอิ่มร่างกายจะหลั่งเซโรโทนินเยอะเนาะเมลาโทนินก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับร่างกายเข้าใจผิดคิดว่าเวลานอนอะไรแบบนี้มั้งนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันมันไม่ใช่ออกแบบมาให้อ่าออกแบบมาให้เป็นต้องกินทุกมื้อนะต้องเข้าใจก่อนนะมาก่อนเนี่ยกว่าเราจะได้กินนะครับเราต้องออกไปล่าสัตว์นะแล้วก็บางทีเรากินเราก็ต้องกักเก็บพลังงานถูกป่ะเราไม่ใช่ว่าจะล่าสัตว์สำเร็จได้ทุกมื้อนะและการออกไปล่าสัตว์แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนมันเปลี่ยนแล้วแต่ร่างกายไม่ได้อัปเดต patch นะครับร่างกายมันยังอยู่ในยุคหินอยู่เลยยุคอุกะอุกะอยู่เลยนะครับก็ไม่แปลกใจนะที่ร่างกายมันจะเริ่มอ่ายังคงมีสิ่งพวกนี้อยู่นะครับมันก็ยังทำงานมันเหมือนเดิมนะไม่ได้อัป patch ตามยุคสมัยเนาะเรายังเป็นมนุษย์สู่อ่า หนึ่งจุดศูนย์ อยู่เลยนะยังไม่ได้พัฒนาเลยนะครับสุดท้ายละนะสุดท้ายแล้วผมก็คงไม่ได้มาหลักการวิชาการอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่หมอเนาะไม่ใช่คนผู้รู้ด้านอ่าผู้รู้ด้านโภชนาการอะไรขนาดนั้นนะผมก็แค่ศึกษามาจากในเว็บแล้วก็เอามาเล่าเนาะเพราะว่าสงสัยสงสัยว่าทำไมเวลาช่วงนี้เวลากินอิ่มมันถึงง่วงง่วงทุกวันเลยแทนที่เราจะได้เล่นเกมมันก็สนุกแล้วทำไมเรายังง่วงอยู่แค่นั้นเองครับก็สรุปเลยแล้วกันนะบางทีเนี่ยเกมเนี่ยเราไม่ได้แพ้บอสหรอกนะครับแต่แต่ว่าเราแพ้ข้าวแกงกะหรี่ร้อนๆนะครับกับพุงตึงๆนี่แหละโอเควันนี้ต้องขอจากไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าอยากสนใจผมมากก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่เนาะลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับแต่ไม่สัญญาว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับคอนเทนต์ช่องผมก็มีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมจอยเป็นการอ่าพูดถึงเรื่อง remote play หรือพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับก็มีอยู่บ้างนะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะงดนะครับงด ทำ Emu Switch เนาะอันนี้ขอประกาศว่าขออ่าผมงดทำ Emu Switch นะครับก็ประกาศตั้งแต่คลิปก่อนหน้านั้นแล้วไปดูได้นะเนื่องจากช่วงนี้ Nintendo เขาก็มาแรงแซงทางโค้งนะอาจจะเป็นถ้าจะทำ Emu ก็จะเป็นพวกเกมเก่าตั้งแต่ gen ต่ำกว่า Nintendo Switch เป็นต้นไปนะผมก็อาจจะทำให้ได้แต่ถ้าเป็น gen ที่เท่า Switch นะครับก็จะขอละไว้เท่านี้ก่อนเป็นละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยถ้าชอบคลิปผมนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ผมพาราต้องขอจากไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ